ครับขอสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนี่คือเวอร์ชัน 1.19 ใน part ที่ 8 โอเคทุกคน นี่เราจะอวดทุกคนเห็นความเปลี่ยนไปไหม ตอนนี้คือเราไปเปลี่ยนตัว shader มาเป็น shader ตัวเดียวกับที่พี่แท็กใส่เว้ยซึ่ง มันก็ เรียกไงดีอะ คือมันก็แปลกตาไปนิดนึงนะเพราะว่าเราใช้ shader นั้นมาตั้งไอ shader ตัวที่แล้วอ่ะเราใช้มาตั้งแต่ 1.8 เอ้ย 1.18 มันเลยแบบไม่ชินตานิดนึง โอเควันนี้ เราจะทำ เดี๋ยวนะนี่ไง เดี๋ยวเราจะเตรียมของก่อนแล้วกัน เราจะเตรียมของในการทำฟาร์มเหล็ก อ่ะใส่ในนี้ไว้ นี่คือของที่เราจะทำฟาร์มเหล็กไอ้รถรางนี่ไม่เกี่ยว นี่คือ chest my cart ไม่ใช่ Minecraft my cart with chest ก็คือ รถราง นั่นแหละ รถรางกับกล่อง ตอนนี้เราต้องการ ไม้มาก่อน เราจะเตรียมของ part นี้เราไม่มีอะไร part นี้เราจะแค่ มา ทำในส่วนของ NPC ในส่วนของแบบร้านค้า NPC ให้เสร็จร้านค้า Villager เรามาทำในส่วนของร้านค้า Villager ให้เสร็จแล้วเราก็จะ เตรียมของในการทำ ฟาร์มเหล็กไปในตัวด้วยใน part นี้ มาสักหน่อย มาสักชุด ทำมาก่อนสักจำนวนหนึ่ง <coughs> แล้วก็มีอะไรอีกวะ อ๋อใช่มีประตูรั้วซึ่งประตูรั้วมีเยอะอยู่แล้ว ผมว่าเดี๋ยว part เนี้ยเราทำหมู่บ้านก่อนดีไหม เราทำร้านค้าก่อนดีกว่าเนาะ เพื่อแบบมันจะได้ เขาเรียกไงอ่ะ มันจะได้ไปต่อได้อ่ะแบบ เผื่อว่าเราทำฟาร์มเหล็กออกมาแล้วเราจะได้ใช้งานในส่วนของร้านค้าได้เลย ชึบ เนี่ยมันสีสันมันดูสดใสกว่าเดิมนะ ของไออันเก่าเรามันจะดูหมองๆนี่อันนี้ผม ต่อเติมไปก็คือจะมีร้านขายหนังสือประมาณ10ช่องแล้วก็นี่มีร้าน ขายอาหารอยู่5ช่อง นี่เราเขียนไว้หมดแล้วนะว่าเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ยังไม่มี อันนี้เป็น อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนใช่ไหม เปลี่ยนก็คือตอนนี้เราซื้อขายกับเขาไปแล้วเว้ย เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถ แบบทุบอันนี้ออกอะทุบโต๊ะออกเพื่อให้เขาเปลี่ยนได้แล้ว เราจะต้องเปลี่ยนตัวเลย เราจะต้องประสบอุบัติเหตุเขา <laughs> ยืมคำพี่แท็กมาอีกละ <coughs> เราจะประสบอุบัติเหตุเขาแล้วก็เอาตัวใหม่เข้ามาแทน ซึ่งยังไม่ใช่ในตอนนี้ นี่แต่ว่านี่เห็นไหม ไอ้พวกนี้ผมก็พยายามซื้อไปแล้วนี่ Fortune เห็นไหม ซื้อนี่คือแลกแล้วนะ อันนี้คือไปนี่คือแลกคือยอม แบบพยายามหาวิธีแบบ แลกสักอย่างอ่ะแลกสักอย่างเพื่อให้มันเก็บไว้นี่คือ Fortune 3 อันนี้ Efficiency 4 แล้วก็มี Quick Charge Quick Charge ก็คือแบบ ชาร์จเร็วก็คือเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะตีเร็วใช่ไหม เนี่ย เห็นไหมว่าเนี่ยดาบมันจะตีแล้วกลับมาเลยแต่ขวานมันจะแบบตีแล้ว delay เนี่ยแหละคือชาร์จ ทุกคนคงจะเข้าใจคำว่าชาร์จเนาะ อันนี้มี mending กับ multi shot multi shot จะไว้ใช้กับหน้าไม้ หน้าไม้ ส่วน mending อันเนี้ย mending อันนี้ก็จำเป็นนะแต่ยังไม่ใช่ในตอนนี้ ถามว่าจำเป็นไหมไม่จำมันก็ไม่ได้จำเป็นแต่ว่า เรียกว่ามีประโยชน์พอจะแบบมีประโยชน์พอสมควรแล้วกัน อันนี้เป็น flame ก็คือติดไฟนั่นแหละ ส่วนอันนี้เป็น Fire Protection ก็คือป้องกันไฟ แล้วมี Looting 3 อันนี้ก็สำคัญนะ Looting จะทำให้เราแบบ ได้ของเยอะขึ้น แล้วก็อาจจะได้ของดีขึ้นด้วยในแบบการ คืออัตราในการ drop ของแต่ละชิ้นเนี่ย ในการที่เราจะ drop ของออกมาจากตัว monster หรือตัวอะไรก็ตามเนี่ย <coughs> มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะ ได้หรือไม่ได้ อย่างเช่น Enderman ที่เราคุยกันไว้ว่า part แรกๆจำได้ไหม มันก็ไม่ใช่ทุกตัวนะที่ว่าเราจะตีแล้วเราจะได้ไอ Ender Pearl ออกมา มันจะมี ค่อนข้างบ่อยที่เราตีมันตั้งนานอะแต่ว่ามันไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย ก็คือมันไม่ drop Ender Pearl มาให้นั่นแหละ เพราะฉะนั้น Looting นี่ก็จะช่วยได้เหมือนกัน อันนี้ Silk Touch ก็คือเป็นการขุดแบบ อย่างไอ้ดินเนี่ย ถ้าขุดเป็นดินนี้ออกมาใช่ไหม มันจะไม่มีหญ้าติด แต่ถ้าเราใช้ Silk Touch ขุดอ่ะ มันจะมีหญ้าติด มันคือการขุดและให้มันคงสภาพไว้ ก็คือถ้าเป็นหินน่ะ เนี่ยถ้าเป็นหินอย่างเงี้ย แล้วขุดออกมาแล้วมันจะเป็นบล็อก เนี่ยเราขุดออกมาแล้วมันจะเป็นบล็อกแตกๆนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราใช้ silk touch มันก็จะเป็นบล็อกเรียบๆแบบเนี้ย นั่นแหละ <laughs> ต้องมีการแชร์ตัวอย่างให้ดู นี่ Infinity เอาไว้ใส่กับธนู ซึ่งถ้าเราซื้อไปอ่ะ เราจะไม่จำเป็นต้องมีธนูหลายๆดอกแล้ว เราเก็บธนูไปแค่ดอกเดียว บอกให้ว่า Infinity เนี่ย บวกกับ Flame เนี่ย จะเป็นธนูติดไฟและเป็นธนูติดไฟที่เราสามารถแบบใช้ได้โดยไม่จำกัดอ่ะ อันนี้ protection IV ก็คือเราลืมเราจำไม่ได้ด้วยแหละว่าไอเรามี protection ไหนวะ อ่ะไม่มีด้วยหว่าเรามึนอะไรเนี่ย อ๋อ fire protection คือไม่มีซ้ำนี่หว่า ถูกแล้ว ไอ้พวกนี้เราก็เอาไว้แบบขายพืชพันธุ์พืชผลในฟาร์มของเรา วิอันนี้เราเล่นเราอธิบายนานมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำ ตอนนี้เราต้องการ blacksmith เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำห้องเพิ่ม เราเอาทุบเตียงข้างหลังออกแล้วนะ เราให้พื้นที่มันยืนแค่1บล็อก เพราะว่ามันไม่จำเป็น ใช่ ใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันก็สูงเกินไปนะ เราลืมตัดไอ้ข้างบนหลังคาออก ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาตัดออกก็ได้ แล้วเราเอาไม้มาแค่นี้ ไม้ไม่พออยู่ดีแหละ กลับไปเอาก่อน ไหนๆก็จะมืดแล้ว เดี๋ยวเราต่อทางให้เสร็จก่อน รำคาญเสียงมันวะแล้วมันมาออะไรกันตรงนั้นอะรถรางจะพอไหมเอ่ยโอเค <coughs> โอเค โอ้พอดี เดี๋ยวเราทุบไอ้พวกไอ้ที่มันเอียงเข้าตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมันก็ได้มาเพิ่ม แต่เราคงต้องทำเพิ่มแหละ เพราะมันถ้าไปยาวๆมันคงไม่พอ เราจะทำร้าน blacksmith เพิ่มอีก5เอ้ย เดี๋ยวทำอันนี้เพิ่มด้วย ตัดไอ้พวกนี้ออกไป farmer มันเยอะเกิน สัก6-7ตัวแล้วกัน blacksmith อ่ะ เผื่อแบบมันขายของดีๆมาให้เราแบบพวกของเพชรอย่างเงี้ยที่เราไม่ต้องไปลงเหมืองเองอ่ะ มันดีนะ มันจะดีตรงนี้แหละ ยังนอนไม่ได้อีก งั้น อันนี้ แพลง ไม้แพลงจะหมดละ เราลืม โอเค จำนวนหนึ่งนี่แหละ เอามืดแล้ว พอดี แล้วก็เราลืมให้ดูนะว่าเราแลกไอ้นี่มาแล้ว นี่เราแลก Fortune กับ Fame มา เพื่อให้มันนะ ก็คือมันมีให้แลกแค่นี้เว้ย ไม่งั้น มันจะไม่ save ไว้ให้ ไม่งั้นของ ไม่งั้นมันจะเปลี่ยน เรียกของขาย เราเลยต้องซื้อก่อน แบบทำทุกอย่างอะ เพื่อแบบให้เก็บ emerald มาซื้อให้ได้อะ มันขาย30ก็ต้องแบบเก็บให้ถึง30อะ ไม่งั้นไม่โอเค เอ้ย ไม่ใช่ ไม่งั้นมันหาย โอเค จริงๆอะ ตอนเนี้ย เรา ไอ้ตรงเนี้ยเราทุบออกได้แล้วเว้ย เพราะว่า มัน เราไม่ได้เปลี่ยนแล้วไง แต่ไอ้ตรงเนี้ย เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะเปลี่ยนไหม เราก็เลยยังเก็บไว้อยู่ แต่ตัวนี้เอาออกได้ละ เก็บไปสัก3ตัวก็พอแล้ว เก็บไว้ได้เยอะแยะ เพราะงั้นน่ะ ไอ้พวกตรงเนี้ย เอาออก 3 4 5 6 7 เหรอ เหรอวะ <laughs> ขอนับแป๊บนึง จึ๊บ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  เอ้ย ชึบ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  เราก็จะแปะไว้ก่อนเผื่อให้รถรางมัน อันนี้ขยับเข้ามา มันจะได้ไม่เด้งออก โอเค เราจะเริ่มทำการ ผลักดัน <laughs> ตอนนี้คือ Villager ข้างในเนี้ยคือเต็มทุกเตียงแล้วนะ ก็คือไม่มีเตียงว่างแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้จะเริ่มว่างแล้ว หลังจากนี้มันจะว่างแล้ว เพราะว่าเราจะเริ่มออกไปแล้ว นี่ไปแล้วตัวหนึ่ง ผลักดันไปเรื่อยๆ ยังไม่ได้ทำ power rail ไง พูดแล้วไปทำดีกว่า เพื่อทุ่นแรง ยังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้ว power rail เพราะนั้นเราใช้ไปเลย เรามีทองอยู่จำนวนหนึ่ง อันนี้เอามาทำอะไรวะ เอ้ย นะทำ power rail เอาสติ๊กมาเยอะแยะไปเลย นี่ ไหนวะ power rail เฮ้ เอ๊ มันทำยังไงนะ เอ๊ะมันทำยังไงวะแป๊บนึง ขอเวลาก่อนนะ นี่ไงนี่ไง power rail เห็นไหม โถ6อันโอเคก็ยังโอเคอยู่ โอเค เข้าสู่ยุคหินแดงแล้ว เราก็จะต่อไป ไม่ต้องทำแบบ ไม่ต้องติดกันหลายๆไม่ต้องติดกันเยอะๆนะ ติดเป็นช่วงๆก็พอ จริงๆอยากเยอะกว่านี้แต่ว่าเปลือง นี่ทำอย่างนี้ดีกว่า เราจะได้ก้มมาเก็บรางได้เอ้ย ดีนะมันยังไม่ขายของ ถ้ามันขายของมันจะเพิ่มราคาเรา <laughs> นี่ ว่าทำ power rail มาอีกรอบหนึ่งก็ได้ ทำ power rail มาอีกสัก6อันอ่ะ อุ้ย โอ้ย เยอะมากเลยอ่ะไอเนี่ยโกเลมอ่ะ กูไม่ได้จะเปิดกล้อง พอแล้วนะ เยอะแล้ว แล้วตรงนั้นมันเยอะละ ชึบโอเค แล้วก็ไปลากมาต่อ ตอนนี้เริ่มใช้ power rail ละเริ่มใช้แบบ รถราง อุ้ย โดดง่ายๆเลย โอเคไป เอ้ยไปสิโว้ย นี่เห็นไหม ไหลไปแล้ว เราพยายามใส่แบบใส่ตรงทางโค้งนะมันจะได้แบบเพิ่มแรงนิดนึง ไหลเข้าไปแล้วใช่ไหม ขอปิดนิดนึง เออ โอ้โห แล้วมาอัดอะไรกันตรงนี้ เฮ้ย มึงอัดอะไรกันวะ เฮ้ย มึงอัดอะไรกันเนี่ย ฮัลโหล เออ นั่นแหละ ดีมาก ผลักดันกันเข้าไป เอ้ย เหนื่อยว่ะ ได้แล้วเนี่ย ดันเข้าไปที่สุด เราจะได้ล็อกได้ อุ้ย แตกเลยเหรอ <laughs> พอใช้ขวานอันเดียวแตกเลยเหรอ รู้งี้กูใช้ขวานตั้งนานแล้ว อ่ะ กูต้องทำยังไง กูถึงจะทุบรางออกได้โดยที่มึงไม่เจ็บตัว โอเค แล้วก็ปิด แล้วทุบรางข้างหลังออก นั่นแหละ ทุบออก คือไอเราลืมอธิบายว่า ไอ power rail เนี่ย มันคือ วงจรหินแดงชนิดหนึ่ง หินแดงก็คือเปรียบเสมือน กระแสไฟฟ้าของโลกนี่แหละ มันคือเหมือนไฟฟ้า ซึ่งไอตัวเนี้ยมันคือ redstone torch มันคือคบเพลิงที่ทำมาจาก redstone ก็คือ เป็นเหมือนพลังงานนั่นแหละ เป็นตัวจุดพลังงาน ในการที่เราทำวงจรไฟฟ้าในเกม Minecraft หรือวงที่เราเข้าใจก็คือวงจรหินแดงเนี่ย เราต้องใช้ redstone torch ด้วย รวมถึงบางทีก็ต้องใช้ redstone dust ก็คือผง ของ redstone ที่เราไปขุดมานั่นแหละ ซึ่ง เราจะมีโอกาสได้ใช้ในอนาคตแน่ๆ ถ้าเกิดผมเรียนรู้ <laughs> ซึ่งเป็นไปได้ไหม ก็เป็นไปได้ แต่ยาก <laughs> ให้คนแบบเนี้ยไปเรียน redstone ให้ไปเรียนแบบ redstone แบบระบบอะ ยาก อันนี้ Fortune ใช่ไหม Fortune เราใส่ เราจะทำ pickaxe เราจะทำ pickaxe เหล็กขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ซึ่งเราจะใส่ Fortune ให้มันโดยเฉพาะ เฮ้ย เราต้องมี Anvil นี่หว่า ไม่เป็นไร เราทุ่มทุนหน่อย เหล็กเยอะแยะตอนเนี้ย เราต้องทำอย่างนี้ มันคือการอัดบล็อก นี่แล้วคือ Anvil ถามว่าเรา Anvil มาทำอะไรเราทำอย่างนี้ นี่ เราจะวาง Pickaxe ไปแล้วก็วาง นี่มันคือ Enchant Book ใช่ไหม นี่ เราจะใช้ EXP ประมาณ 6 EXP นี่ตีแล้วเรียบร้อย เป็น Pickaxe Fortune 3 เรียบร้อย เราเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเวลาที่เราจะลงถ้ำเนี่ยเราค่อยเอาไปใช้ เราจะไม่เอาไปใช้มั่วซั่ว <laughs> เพราะมันเปลือง คือ Fortune เนี่ยมันจะช่วยที่ว่าในการที่เราขุดอะไรเนี่ย เราจะได้ ไอเทมคูณขึ้นมาอาจจะ คูณ2คูณ3หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ดวง ซึ่งจริงๆอ่ะไอเพชรที่เราขุดเมื่อรอบที่แล้วอ่ะ <laughs> เราควรที่จะเก็บให้มันแบบ ได้ fortune ก่อนแล้วเราค่อยไปขุดเว้ย เราอาจจะได้3อันเพื่อเราได้ pickaxe พอดี เราได้ pickaxe diamond พอดีแล้วเราสามารถ ไปขุดไอ้นี่ได้อะเรียกอะไรนะ ไอ้ obsidian ซึ่งไม่ทันแล้ว <laughs> มันพลาดมาแล้ว โอเค สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือโต๊ะเครื่องมือใช่ไหม เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหม ขอเวลาเปิด Google ดูแป๊บหนึ่ง โอเค เราต้องทำอย่างนี้ ไม้อยู่ไหนวะ บล็อกไม้ นี่ไง นี่ โอเค สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะทำอย่างนี้ แล้วก็ นี่เราจะได้ blacksmith ก็คือ smithing table ก็คือโต๊ะ blacksmith เอ้าเดี๋ยว แล้วเราไปเอา nugget มาทำไม โอเค เราทำกี่อันนะ7อันปะ เค เกือบเกิน ไม่เป็นไรถ้าเกินเดี๋ยวเราเก็บไว้ทำรอบอื่นได้ เพราะว่า ยังไงเราต้องทำเพิ่มอยู่แล้ว เผื่อนะ คิดว่าอาจจะได้ทำเพิ่ม ถ้าเกิดว่า ถ้าอนาคตมันจำเป็นอะแต่ไม่รู้ไง เพราะ ตอนเนี้ยเราพยายามทำแค่ที่พอใช้ ชึบ นี่เรียนแล้ว ลืมขุดออกเลย เราลืมบอกใช่ไหมเหตุผลที่เราเอาเตียงออก เหตุผลที่เราเอาเตียงออกอ่ะเพราะว่า คือก่อนหน้านี้คือ ที่เราใส่เตียงให้มันอ่ะมันไม่ได้นอนเลยนะ มันไม่สามารถนอนได้ซึ่ง มันก็ไม่ได้มีผลอะไรเกิดขึ้นไง เพราะว่าไอ้วิลเลจเจอร์พวกนี้มันไม่ได้นอน แต่พอผมเห็นอย่างนั้นแล้วอ่ะในช่วงหลังไมค์อ่ะผมก็เลย ไปแก้ไขให้มันเพื่อให้มันสามารถนอนได้ พอมันนอนได้เสร็จทีเนี้ย โกเลมเกลื่อนไปหมด <laughs> เพราะฉะนั้นผมเลย ทุบเตียงออกเพื่อให้ไอ้โซนร้านค้าพวกเนี้ย ไม่มีโกเลมแบบที่เกิดในร้านค้าขึ้นมา หุยหนา ไอสัตว์ตัว blacksmith หนามาก หุยเอาถ่านมาแลกกับเอาแลกถ่านมาแลกเป็น emerald นะ เฮ้ยเอาบีทรูทมาแลกเป็น emerald เดี๋ยว มึงเป็นชาวนา โอเค อันนี้ mark ไว้เพราะว่าอันนี้ต้องแก้ โถ่เอ้ย ไอ้นี่มันไม่ยอมเปลี่ยนอาชีพเดี๋ยวเราต้อง mark ไว้อีกตัวหนึ่งที่เราต้องเอาตัวใหม่เข้ามาแทน ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์หินอุปกรณ์หิน อุปกรณ์หิน อุปกรณ์หินอีกแล้ว มีแต่ตัวที่เป็นอุปกรณ์หิน หรือว่าเราต้องแบบเริ่มทำการค้ากับมันก่อนวะ น่าจะต้องเริ่มทำการค้ากับมันก่อน แต่ไอเนี่ยยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเคตอนนี้เราเสร็จใน mission ที่เราจะมาทำใน part นี้ละ ก็คือ Market ก็คือเป็นตลาดของ Villager ที่เรา คิดเอาไว้แต่ว่า เราคงต้องมาซื้อขายกับไอ้พวก blacksmith พวกนี้ก่อนหรือไม่เราอาจจะไป ลองทุบ ทุบปิดปิดอะไรของพวกมันอะทำที่แบบ ให้มัน สามารถเปิดของที่ดีกว่านี้ได้อะ ช่างมาเดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันแล้วกัน part นี้พอแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวเราไป ฟาร์มของไว้ทำฟาร์มเหล็ก part หน้า นอนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปฟาร์มของไว้ทำฟาร์มเหล็ก part หน้า part หน้ามาถึงเราจะได้แบบเริ่มทำเลย ซึ่ง ก็นั่นแหละ เราทำหลังจากเราทำฟาร์มเหล็กแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจโลกภายนอกที่แบบไม่ใช่ใต้น้ำไม่ใช่ เหมืองหรืออะไรอย่างนั้นกัน เพราะเราคิดว่าเรา ตั้งแต่เริ่มมาเราแทบไม่ได้ออกไปสำรวจพื้นที่เลย นอกจากแบบแถวแถวนู้นที่ เราไปเพื่อไปหาแบบ ไปหาทรัพยากรไปหาสิ่งมีชีวิตใหม่เพื่อเอากลับมาที่บ้านอ่ะ แล้วก็ไปรอบๆนี้เพื่อแบบ แค่หาตามจุดที่เรามาร์กไว้เฉยๆเราไม่ได้แบบ ออกผจญภัยขนาดนั้นอ่ะแต่เดี๋ยว รอเราจบเรื่องฟาร์มเหล็กเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน บวกกับค่ายพวกนี้ให้หมดด้วยมันเยอะเกินไปละสำหรับวันนี้นะครับถ้า ใครไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ใครไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ไปด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดเนาะเผื่อผมไลฟ์อะไรอย่างนี้ด้วยเพราะ จะไลฟ์แบบตามอารมณ์เนาะไม่ได้ บางครั้งก็แจ้งบางครั้งก็ไม่ได้แจ้งก็ กดไว้เผื่อขึ้นไลฟ์จะได้ มาดูกัน โอเคสำหรับวันนี้ ผมขอจากลูกไปก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่เรื่องการ see you.